ถ้าเกิดว่าดูแล้วนะคะการเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายถึงแม้ว่าจะได้เสียงในการเลือกตั้งแล้วก็การเลือกจากประชาชนมาเป็นอันดับสองก็ตามหรือจะสามารถรวบรวมพรรคร่วมรัฐบาลได้เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเรียกว่าเสียงค่อนข้างเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมั่นคงแต่การมาเป็นนายกรัฐมนตรีของอดีต ซี อี โอ ซึ่งเป็นบิ๊กอสังหาริมทรัพย์ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการเข้าสู่แวดวงทางการเมืองครั้งแรกหลังจากที่สมัครเข้าสู่พรรคเพื่อไทยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นค่ะในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยก็ตั้งเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคุณแพทองธารชินวัตรและคนที่ชัดเจนตั้งแต่แรกนะคะว่าจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นเรียกว่ามีชื่อกันมาแต่ว่าตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้บอกชัดเจนเพราะว่ามีชื่ออยู่สามคนด้วยกันก็ทำให้การเดินทางเข้าสู่การเมืองของคุณเศรษฐาหลายคนให้ความสนใจเพราะว่าเป็นนักธุรกิจที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะช่วงที่ประเทศต้องการเรื่องของการแก้ไขปัญหาปากท้องนะคะลองไปฟังเสียงคุณเศรษฐาที่เคยพูดไว้ตั้งแต่ช่วงที่เข้ามาสู่แวดวงการเมืองเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมากันค่ะ
ครับ
ในในฐานะเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วก็สามารถ ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดมีตำแหน่งถ้าเกิดพูดถึงตำแหน่งนะครับมันมันถ้าเกิด จะต้องไปขับเคลื่อนอะไรจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งที่ที่ มีอำนาจแล้วก็สามารถทำได้จริงนะครับ
เท่ากับว่าตำแหน่งรองนายกเศรษฐกิจ สมมติว่าถ้าไม่เป็นนายกตำแหน่งนี้ท่านก็ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาครับ
คุณผู้ชมน่าจะจำกันได้นะครับครั้งหนึ่งเนี่ยคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับจะเคยเรียกให้คุณเศรษฐาไปรายงานตัวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่เชื่อได้ว่า Twitter ส่วนตัวเนี่ยเป็นพื้นที่ในการแสดงออกทางความคิดของคุณเศรษฐาได้ชัดเจนมากที่สุดครับปี หกสาม เนี่ยมีการทวิตข้อความไม่เอารัฐประหารนะครับและก่อนจะเลือกตั้งเดือนพฤษภาคมปี หกหก ก็ยังคงมีการรีทวิตข้อความของดร.หญิงครับรินทิพร ว่ารังเกียจรัฐประหารแล้วก็จะไปรวมกับพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ได้อย่างไรนะครับ คุณเศรษฐาเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานในช่วงโควิด สิบเก้า ของพลเอกประยุทธ์นะครับวิจารณ์การทำงานของทีมเศรษฐกิจของรองนายกสุพัฒนพงษ์จริงใจกับการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและหนึ่งในเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่กระทบกับตัวเขาโดยตรงนะครับก็คือในวันนี้ เรื่องของการ call out รัฐบาลประยุทธ์นะครับแก้รัฐธรรมนูญปมอำนาจสวซึ่งก็เคยทวิตไปเมื่อ สิบสอง สิงหาคมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับครั้งนั้นเนี่ยคุณเศรษฐาทวิตข้อความแบบนี้ครับบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญพิกลพิการเหลื่อมล้ำทำให้สังคมแตกแยกมีประเทศไหนบ้างที่คนสิบคนเลือกสวสองร้อยห้าสิบคนแต่ว่าประชาชนยี่สิบแปดล้านเสียงเลือกสสห้าร้อยคนเมื่อมีรัฐบาลเมื่อรัฐบาลมีคะแนนโหวตสวสองร้อยห้าสิบเสียงตุนในมือ เขาจึงไม่จำเป็นต้องฟังเสียงประชาชนการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงเป็นคำตอบเดียวนี่เป็นการทวีตข้อความนะครับของคุณเศรษฐาก่อนหน้านี้นะฮะ
แน่นอนอันนี้เราอาจจะเรียกว่า digital footprint นะคะที่ไม่ว่าจะเป็นโพสต์หรือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ไหนก็ตามก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาเมื่อก้าวเข้ามาสู่เป็นบุคคลสำคัญโดยเฉพาะวันนี้เมื่อคุณเศรษฐาเข้าสู่การเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่จะต้องได้รับการโหวตเลือกจุดยืนเหล่านี้ถือว่ามีการพูดถึงนะคะแล้วก็ยังถูกแสดงออกในเวทีปราศัยหาเสียงอีกด้วยที่นำมาสู้กับกระแสนิยมของพรรคก้าวไกลในช่วงก่อนการเลือกตั้ง ผลโพลในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนค่ะต่อเนื่องจนถึงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมก็คือก่อนการเลือกตั้งเนี่ยแหละเราจะสังเกตนะคะคุณผู้ชมว่าคะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลเนี่ยโดยเฉพาะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ช่วงนั้นพุ่งแซงหน้าค่ะในส่วนของพรรคเพื่อไทยทำให้ทั้งทางคุณแพทองธารก็ต้องมีความชัดเจนประกาศมีลุงไม่มีเราทำให้พรรคเพื่อไทยก็ถูกมองนะคะว่าเอ๊ะตอนนั้นเนี่ยไม่ชัดเจนหรือเปล่าพรรคเพื่อไทยก็เลยต้องพยายามที่จะแสดงจุดยืนเช่นเดียวกันต้นเดือนสิงหาคมค่ะก็มีการแสดงจุดยืนเรื่องของมาตรา
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสอง ถูกชี้แจงแก้ไขผ่านการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยแต่ก็ยังไม่จบนะคะจนกระทั่งเมื่อวานนี้ที่ประชุมสสของพรรคเพื่อไทยตัวคุณเศรษฐาเองเขาก็ต้องมีการปรับท่าทีเรื่องของสองลุงเป็นอย่างหนัก ซึ่งถือว่าเป็นการปรับเกมเป็นการแก้เกมครั้งแรกเขายอมรับแล้วก็ใช้การเรียก สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะเรียกมันว่าการกลืนเลือดค่ะ
วันนี้เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องลืมวาทกรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสองลุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีลุงไม่มีเราหรืออะไรก็ตามที วันนี้คณิตศาสตร์พื้นฐานเป็นตัวบ่งบอก ชัดเจนครับ ว่าเราต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ช่วงจะเข้าถึงหนึ่งร้อยวันพรุ่งนี้ ตัวผมเองได้มีโอกาสพบปะกับพี่น้อง สมาชิก ผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย หลายท่าน ได้รับทราบถึงปัญหาได้รับทราบถึงความต้องการ ได้รับทราบถึงความไม่ต้องการ แต่ว่าได้มีการชี้นำได้มีการอธิบาย ด้วยใจจริง ไม่มีการเสแสร้ง ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นถึงเรื่องที่มีความจำเป็นในพรรค ที่เราต้องจัดตั้งรัฐบาล ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
อืมแน่นอนนะครับเรื่องของวาทกรรมเรื่องลุงสองลุงนี้นะครับยังมีอีกหลายๆเรื่องนะครับที่มีข้อสังเกตว่าจะทำให้คุณเศรษฐาเนี่ยไปไม่ถึงฝั่งฝันไหมนะครับอย่างเช่นเรื่องของการปิดสวิตช์สวในอดีตแล้วก็มีเรื่องของปมที่ดินที่คาใจสังคมนะครับคาใจสวอีกหลายๆคนก็อาจจะทำให้การโหวตวันนี้เนี่ยไม่ได้ผ่านไปได้ง่ายๆนะครับแม้ว่าจะมีข่าวว่าสวสายของพลเอกประยุทธ์อาจจะโหวตหนุนมากกว่าหนึ่งร้อยเสียงนะครับก็น่าจะผ่านแต่ก็น่าจะทำให้การอภิปราย
ค่ะ
กลายเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ย่อยๆไปได้นะครับอย่างที่เราได้ติดตามกันไปตลอดตั้งแต่ช่วงสายจนถึงช่วงเวลานี้ไปบ่ายแล้วนะครับก็
ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะเป็นการซักประวัติของคุณเศรษฐาไปย่อยๆเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจย่อยๆเหมือนกันนี่เป็นสถานการณ์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากคุณชูวิทย์นี่แหละครับคนนี้ผู้ที่เคยสนับสนุนคุณเศรษฐาตอนที่ก่อนหน้านี้น่าจะจำกันได้นะครับเรื่องของการรณรงค์ไม่เอากัญชาเสรีห้าพฤษภาคมปีหกหกภาพวันนั้น
ค่ะ
แทบจะไม่มีใครคิดด้วยซ้ำไปนะครับว่าจะมาถึงเหตุการณ์ในวันนี้ครับ
ผมขอสนับสนุนพรรคเพื่อไทย
ขอบคุณครับ
อยู่ไหน เอาก็ต้องเป็นแลนด์สไลด์
ขอบคุณครับ
นี่คือพรรคเพื่อไทย คุณเศรษฐาเป็นคนดีทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองคุณเศรษฐาครับ คุณเศรษฐามีนโยบายยังไงกับกัญชาเสรี
นโยบายพรรคเพื่อไทยชัดเจนนะครับเราเราเราไม่เอากัญชาเสรี
ครับ อ่า
เรากันเอากัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้นครับ
อ่า
ชัดเจนครับ
ดังนั้นไม่มีกัญชาเสรีไม่มีขายตามทั่วไปที่ไปมอมเมาเยาวชน
ไม่มีครับด้วยต้องต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นครับ
ขออวยพร
ครับ
ให้คุณเศรษฐา ทำงานให้พรรคเพื่อไทยทำงานให้พี่น้องประชาชนนะครับให้คุณได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะขอให้คุณประสบความสำเร็จครับโอเค
เต็มที่ครับกัญชาการแพทย์ครับผมครับ
โอเค
นี่อาจจะเป็นที่มาของวลีที่ว่าการเมืองมันไม่มีมิตรแท้แล้วก็ศัตรูที่ถาวรนะครับเป็นเรื่องราวของคุณเศรษฐาก่อนที่จะเข้าสู่เส้นทางของตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ค่ะ